ลำวงบะเก่าหมู่เฮาล้านนามาเตอเจิญมาเจ้าพี่น้อง มาฮ้องลำนำไปตามละบำปอนแอน
เอาแม่เข้าเลยถามเลย
โอ้ คนงามมาจากไหนเจ้า
มาจากไหนคะ
ล่องน้ำเมยมาจากเมืองทิพย์เจ้ากับเจ้าล่องน้ำเมยมาจาก12
โอ
ปัน้นามาขึ้นที่แม่สอดนี่เจ้า
เจ้า เจ้า
อ๋อ
มาโดยทางไหนคะ
มาตังน้ำเจ้าบัดเดียวนี้
โอ้
นมเหลือแต่ย่าเจ้าฟองน้ำรุดตัวน้ำเมยไปแล้วเจ้า
เจ้าโอ้แล้วเสลียงจอดไว้ที่ไหนล่ะเจ้าเนี่ยมาเดียวเนี้ย
เสลียงหลวงอยู่นี่
โอ้ย
ตังเพเลยเจ้า เอาค่ะ
โอ้โห
เนี่ยละเจ้า
โอ
โอ้้โอ้โอ้
เป็น เสลียงหลวงรุ่นระบบ ออโตเมติกใจเกียร์สโต๊ก
เกสโตกอ๋อ
เจ้าใจเกียร์สโต๊ก
เติมน้ำมันนะอย่างอ่ะเจ้านี่
อันนี้ใช้ระบบ เปิดวาล์วแล้วก็เติมในส่วนของ95แก๊สโซฮอล์ เจ้า
โอ้พระมหาเทวีเจ้ามาเนี่ยอย่างตีนี่นะเจ้าตีนี่มันตีไหนนี่
ที่นี้คือโด่แม่อางบ้านฝั่งงุ้นเจ้ามา เรียกว่าจะได้มาพอประสบนิกรของเมืองทิพย์ของบ้านฝั่งวุ้นซึ่งกำลังประกอบการในการเซาะปูป่า
บรรยากาศ สปูป่า
เจ้าในการเซาะหาปูหาป่านะเจ้า
ป่า
เทวี
เออ
เป็นห้องฮาลามมาอย่างอ่ะเจ้า
เป็นการฟ้อนซึ่งสร้างขวัญและกำลังใจให้ ชาวเมืองทิพย์ของเฮานะเจ้า
อ๋อที่กำลังหาป่าหาปูหาปักมาจะได้เนี่ยฮะ
เจ้า
เป็นไข่บ้านไหนลูกใครหลานไผ่
ลูกปุจดีเจ้าปุจดีกับป้าสีมอยเนาะเป็นเขาจะเป็นหลานของป้าปีแต่ป้าปีเป็นปีสมแห่งกรรมเจ้า เจ้า
อ๋อหมุนเนาะ
เจ้า
เจ้าเป็นนาง
เออถ้าติดต่อถ้าสนใจติดต่อให้มารำเพื่อดูแบบตะกี้รู้เป็นยังไงดี
พระมหาเทวีเจ้าเล่นในส่วนของ Facebook นะเจ้า
Facebook อ่า
IG นะเจ้า
อ่า
นะเจ้าสามารถติดตามได้ที่ เป็นภาษาไทยเลยนะเจ้าม่านแก้วโกไสทิพยะเจ้า
ภาษาไทยอ่า อ๋อก็จะเจอ
โอ้เจ้ามีเบอร์โทรกับเจ้าแม่ม่าน
เบอร์โทรก็ฮะ
เบอร์โทร
แก้ว
0864917524 เจ้า
รับงานอย่างห้องนี่แม่ม่านแก้ว
อืม เอ็นเนี่ยก็
รับงานเอ็นทุกอย่างค่ะ
<laughs> อ๋อ
บอกว่าเอ็นน้อยเอ็นใหญ่ฮับหมดเจ้าแต่ก็เลือกเบาอยู่เจ้าเจ้าเลือกเบาอยู่นะ
โอ้ เลิศ
โอ้พระมหาเทวี
เจ้า
อืม
เจ้านี่เสวยอย่างมาพ่องละเจ้านี่
อืม
รู้สึกว่าจะงามขนาด
พระกยาหารหลักนี่ช่วงเช้าจะมากินค่ะแต่จะเป็นในส่วนของช่วงดึกค่ะกินซาซาดึกเจ้า นะเจ้า
อืมขอเดินหมุนหมุนตัวสักรอบหนึ่งครับหนึ่งสองสา
งานอีเวนต์เนาะแม่ม่านแก้วฮับงานอย่างพ่อง
ฮับหมดเจ้าแต่งสวดบัวตายไปได้หมดเจ้าขอสีทั้งมีรถมาห้ากว่าไปเจ้า
อ๋อ เจ้าช่วงนี้บ่ได้คุดหน่อไม้กะเจ้า
ไม่ได้ขุดนอเจ้าวันนี้วันเสียเจ้า
อ๋อปกติจะคุดวันไหนคะหนอเปิ้น
บ่ได้จะขุดวันหัวคืนค่ะแล้วก็วันกู้เจ้าวันนี้วันกี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ำมาพระมหาเทวีเจ้าจะไปซ่อล่าหากินตังใดนี่เจ้า
กระเตียวขึ้นกองลองกองเนี่ยเจ้าหั่นแมวตั้งในเกาถุงแซ่บๆซุปแล้วก็ได้ลากเข้าปะโค
อ๋อ อ๋อเจ้าอาหารหลัก แม่ม่านแก้วจะส่วนมากจะกินในอย่างฤดูนี้เจ้า
ฤดูนี้ในส่วนของหน่อนั้นก็ถ้าจะหมดไปแล้วเป็นหน้าฝน
เจ้า
เหลืออย่างเดียวก็คือ ในส่วนของบ่าวน้อย นะเจ้ากลิ่นบ่าวน้อยแล้วก็
เนี่ยเมนูต้มอึ่งลำนี่แหละเจ้ามีแต่ก็
ต้มอึ่งในส่วนของ <laughs> ไม่อยากจะพูดเขาเรียกว่าเสน่ห์ไปจากว่าที่ทำคือเจ้าหลวงเมืองทิพย์นั้นติดใจค่ะเจ้านะเจ้า
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าล่าสุดได้ข่าวมาว่าแม่ม่านแก้วเนี่ยเปิ้นไป วานเสน่ห์แถวนักบินเนี่ยเจ้า
อันนั้นเป็นเจ้าหลวงองค์เก่าเจ้าของราชสำนัก
อ๋อ อ๋อ
ทางตอนเหนือของเมืองเฮา
เจ้าตอนนี้มีโครงการอะไรอย่างที่จะไปขยายไปจังหวัดอื่นก็เจ้า
นะเจ้า ก็จะมี ขาย บริการเพื่อประชารัฐนะคะเพราะว่าเขาจะผูกกับ ทางรบนะเจ้าก็คือ ในส่วนของการ หาเจ้าหลวงครอบคลุมทุก77จังหวัดนะเจ้า
เจ้า
พระมหาเทวีได้สมญานามว่าเป็นพระมหาเทวีฮอตสปอตนะเจ้า
อ๋อ อ๋อเจ้า
Wi-Fi เจ้าไปคุยนะเจ้า
เจ้า เจ้าหลวงนี่ต้องมีคุณลักษณะจะใดเจ้าถึงจะโดนใจแม่นางเมืองทิพย์
ยืนหนึ่งเลยคือต้อง เป็นคนขี้ค้าน นะเจ้า บัญญัยังบัญญัเวียงยากาศเนี่ยเหมาะอยู่กับบ้านเนี่ยเหมาะอีเจ้า
อืมเจ้า
สองก็คือก็ต้องหน้าตานี่ก็ต้องยืนหนึ่งยืนหนึ่งในเมืองทิพย์ยืนหนึ่งในเมืองอื่นๆนะเจ้า
เจ้า เจ้ามีอย่างจะฝากถึงเมืองอื่นๆที่เปิ้นจะต้องการเจ้าหญิงเมืองทิพย์ไปใช้บริการฮอตสปอตของเจ้า
นะเจ้าก็บ่มีอย่างมากนะเจ้าสโลแกนของพระมหาเทวีเจ้าก็คือกินหรูอยู่สบายเฮาอดได้แต่ปัจจัยต้องอิ่มเจ้า
เจ้า
นะเจ้า